อุ้ยสาวหัวทองตัวนี้สาวฝรั่ง
จ้
เป็นฝรั่ง
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อเลยอ่ะ
า นี่นี่เจ็บปากไหมเอ่อรีวิวน้อย
สักเหรอ มันมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกเจ็บตอนสักแต่ว่าตอนตอนที่สักเสร็จก็คือไม่อะไรอ่ะ สบายมาก
ตอนนี้มันยังปวดใช่ไหม
มัน ยุบแล้ว
กี่วันนี้
ลองน้ำ วันหนึ่ง
มีนมพาญาติมาดูอะ
วันเดียวเองเหรอ
วันหนึ่งใช่
อืมอืมปลาลูกหลวเลย
มันมันเจ็บมากไหมอ่ะ
ตอนสักกันนิดนึงนิดนึง ต้องไปลองที่สักกับแม่ร้านแม่โซดานี่โซดา กินข้าวกับอะไรอะ
ซื้อนมหวาน
ที่ขาเท่าท่ามนั้น
ขา
อะไรก็ อะไรก็ อะไรนะ
ขาเท่าท่าม
ตัวจำมากบัวลอย
พี่มีนะปวดกันนะพี่มีอยู่ใต้พี่น้องเร่งตายหมดเลย
ตายแล้วปากไก่มีอีพวกอยู่ตายเลย
ตั้งแต่พีเคอาร์พี่มีทำไม่เป็น
ก็บอกพี่แป้งให้พีเคไปดีค่ะเพิ่งไลฟ์เหรอ
เลย เพิ่งไลฟ์ได้สามวันวันเนี้ยเอาได้สาม
เขาติดตามกันไว้มันจะได้พีเคกันง่าย
โอเคได้
ๆต้องกดติดตามเลยเนี่ย
เบอร์
จบไปลงทุ่งมาขวด
อ๋ออ๋อติดตาม
กินตามใจตัวเอง
ตั้งแต่อยู่ค่ายแล้วค่ะพวกเราสายกิน น้องเปาเป็นอะไรคะน้องเปาเศร้า
เออ
สวัสดีค่ะน้องแป้งสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อันนะคะ
เศร้าเหรอเลยเศร้าเกลือ อันนั้นมากินหน่อย ไม่ได้เมาหมอ
นี่เป็นแบบ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมอ้วนตั้งแต่เราอยู่ค่ายเรากินแบบนี้นี่ขนาดมาไล่ยังกินบ้านอยู่สองคน
ตกเย็นมา
ไปต้องแคปก่อน
อาบยำค่ะ
อืม เอามาเอามา
เออครับครับไหนวะ เที่ยวเก็บไว้
อืม พี่เตาหักเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ
หักหักอกเขาหรือเปล่าปอ
พี่เตาโมอยู่ค่ะ โมอยู่
อยู่นี่อาหารไม่ถูกปากมันอยู่ทุ่งสง
ทุ่งสงอร่อยจริง
เออทุ่งสงอร่อยมาก แบบปูนนี่ก็คือมีร้านประจำนะคะสั่งน้ำพริกปลาทูทุกวันเลย
ตัวไหนเร่งตั้งแต่เริ่มละ
อยู่ที่ไหนของสุราษฎร์พี่มิน
ในเมืองเลย
อืม
โรงเรียนเมืองหน้าโรงเรียนเมือง เมื่อกี้ตั้งชื่อหมานี่
มาเลยอ่ะ
หมาใหม่ เนี่ยเขาฟาร์มเขาส่งมาให้ดูเมื่อกี้ว่าน้องลืมตาแล้ว ดูน่าเอ็นดู
อ๋อ พี่วินจะเลี้ยงหมาเหรอ
ใช่เพิ่งลืมตาวันนี้อ่ะ
อืม น่ารักดี อยากเลี้ยงพันธุ์เหมือนของนี้อ่ะ แต่ว่าเพลง
ของใครนะของมีอ่ะ ลองลองเข้าไปดูในกลุ่มแล้วโพสหาดูบางคนเขาก็ขายไม่แพง โอ้พันนั้นน่ะน่าไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยพันนั้น พันนั้นอยู่ไอ้นั่นนี่อยู่ดื้อไม่ ลูกกินเนี่ยกินกินจ้ะ
พี่มินจะไปอยู่พัทลุงไงเปล่า
ทำไม
อืม
ดูกัน
อายุว่าไปอยู่ เปล่าไปกันเลยดิช่วยนึกดิ นึกดิ เอา เลยแล้วกูไม่รู้นะ อืม
ขายของจ้า
เปล่าจะนึกดิ
พี่อยากแนะนำให้ขายของมากเลยไม่อ่ะแป้งอ่ะพี่พี่ดูดวงให้นะแป้งอ่ะดูทรงแบบ
มาดี
เอาอันนี้ภาพที่พี่เห็นแป้งอ่ะเหมาะ เหมาะสำหรับการที่ไปเป็นแบบช่างจริงช่างแบบ อืมช่างแบบพวกแบบ
ดูดวงให้กูได้เป็น
สักคิ้ว <laughs> ไม่แป้งแบบ
โอ้ย
ถ้าไปเปิดแบบพวกสักคิ้วอย่างเงี้ย
เครียด อยู่เองอย่างเครียดไม่ได้ค่ะอย่าไปซักคิว
รุ่ง
เอาเอาของเปา
ให้ใครเด้อ
ต้องไปเรียนเลย
ดูมากของเปา
อ๋อจริงเหรอ
มีแป้งมีมินดูเละเละดูของเปาดิ
พี่มินเลยดวงเป๋าดีมันเหรอ
นี่เรียนเรียนดงเปาของเปาพี่มองไม่ใช่ออกนี้
หืม
แต่ของแป้งอะพี่เห็นแบบพี่เห็นมาแป้งเหมาะกับการแบบเป็นช่างเสริมสวยอะไรแบบนั้นเลยแบบสักคงสักคิ้วอะไรแบบนั้นนะ
เออไอ้โอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องทำไม่ได้เก
ไม่ได้หรอ ไม่ได้กูดู ไม่ได้เละดูนั่นเละจากนิสัยติ๊กต็อกมา หัวโรนเลยว่าเป็นเจ๊เก็บเปียก
หมอดูแล้วหนึ่งเลย
ก็เปียกบอก
จริงแล้วหนูเห็นหนูหนูเห็นภาพแป้ง
พี่มินตอนพี่มินเล่นพี่มินตะบื้ออะไรบอก พี่มินเหรอ
หนูเห็นหนูเห็นภาพแป้งในอีกสองปีข้างหน้า
พี่เห็นภาพแป้ง เป็น เป็น ช่างเสริมสวยทุ่งทำหน้าแบบเหมือนกันเลยด้วยไง
พี่มี จ้างนัดตีเป็ดพี่แป้งตื่นเที่ยงไม่ได้ไม่ได้
เรีย มันขายพี่มันค่ะ
ไม่จริงๆพอเราแบบ
เดี๋ยวปล่อยให้นอนคนเดียว
พอเราไปมีการมีงานเราจะวินัยมากขึ้น
ไม่ เดียวเลย เดี๋ยวเดียว
หมอหมอมีนวะเออทรงทรงเหมือนหมอดูปะ
ไม่ใช่ ไม่มือ
เลิกแบบเลิกเป็นแม่ค้าแล้วไปเป็นหมอดูปะ ได้นะแล้ว
เปาน้ำเปล่า
เก่งกันแล้วไม่เก่งค่ะอันนี้พูดจริงไม่เก่งอันนี้ไม่เก่งเลยนี่คือมันเห็นแบบเมื่อกี้
แกกันแล้ว
เมื่อกี้ภาพมันปุ๊บภาพมันมันภาพมันปุ๊บขึ้นมาในตาก็เลยพูด แบบ
ไม่แป้งพี่มีแป้งกรรมพันธุ์คือเป็นคนที่ชอบมือสั่นเพราะถ้าว่ามือสั่นคือน้องซื้อมือสั่นทำไมทำไม่ได้มือสั่นเป็นซึ่งไม่มี
เออ จริงเลย
แป้งเป็นคนทำอะไรมือสั่นมาก โอ
อืม้
ยเออทำไมเขาเปย์ฝั่งนั้นนะคะครับฝั่งนี้ก็เปย์ได้นะคะ
ไม่แต่ถ้ามือสั่นก็ไปแบบสระผมสระผมหนีบผมอะไรแบบนี้ได้
ไม่ได้ของแบบใจร้อนนะ
สักผม คิ้วมีสัก
หนีเป็นลูกค้าอย่าไปทำเลยแม่งขนาด
อืม
หนีไปตัวเองก็หัวร้อนตายอยู่
เอ็นตีกับโดสม่วงหมดยังคะมีพร้อมส่งค่ะลูกค้าค่ะเพิ่งลงของสองวันที่แล้วจุกๆใหม่ๆเลยจิ้มลิงก์ไลน์
ตัวนี้ไหม
ตอบให้ทีได้เลยใช่จ้าใช่จ้า
ใหญ่ใหญ่ใช่เลย
โดดม่วงนะคะโดดม่วงพี่มีนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไปซื้อกับพี่มีนนะอันนี้ลองซื้อมาใช้ดู
ไม่ใช่
อืมจริงข่าวจริงพี่บอก เลยถ้าใช้แบบกันใช้ใช้เป็นเซตนะข่าวจริง
มีบูลูกค้าพอดีแหละพี่แป้งอ่ะ
จริงนะ อันนี้ลองซื้อมาใช้
จริง
เอาเลยพี่
ฮะ อะไรนะ
ใหญ่สาระ
ใหญ่ตาเร็ว
พี่มีนหนูเคยไปเห็นคนหนึ่งใน ติ๊กต็อก ใช่ไหมไลฟ์ขายอันนี้ใช่ไหมแล้วเขาพูดว่าไงรู้ไหม อ่ะ เขาพูดได้นะ ดูดหมวงเลยค่ะเดี๋ยวต้องชายคุยกับดูดหมวงค่ะคลิกลิงก์หน้า ติ๊กต็อกสินค้าได้เลยค่ะ
อ๋อ รู้เลยมาใกล้
รู้เลยไง
รู้ไหม
รู้กูรู้เลยเด้อ
จริงเหรอรู้เหรอ
พี่ก็ซื้อกับเจ้านั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นใช่ชื่อชื่อ
จริงเหรอ
ใจ
ซื้อมาแล้วมันก็
จื้อใจใจจื้อใจจื้อ พี่เดี๋ยวหนูทำเวลาพี่แป้งหนีบผมลูกค้าให้ดูนะ
ใจใจจื้อพี่จื้อพี่จื้อ
สมมติว่าพี่แป้งหนีบผมลูกค้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเทสนะ
ใครอย่ามาที่ผู้กูแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะหนีบแบบอันนี้เป็นที่หนีบนะหนีบ
ผม ผมลูกค้ากลายเป็นรอนมาม่าขายแป้งหนีบให้เป็นรอนมาม่ารอนมือสั้น
ใช่ใช่ สมมติว่าพี่แป้งพี่แป้งคนที่มือสั่นเนี่ย ไหนพี่แป้งก็จะแบบอุ้ยเจ็บเจ็บ
ถ้าสักคิ้วก็คือคิ้วเป็นยักษ์ค่ะ เป็นคิ้วยักษ์ค่ะ
ลูกค้านัดตีสิบพี่แป้งตื่น
ต้องกินคิวบีมึงไงเขียนมามึงวะ
สายเช้า
มึงว่าเป็นมันเขียนคิวอะไรเลย
ก็อยาก
มึงว่าปีอะไรเขียนคิวอะไรมึงเขียนคิวปากอะไรปีควายเนี่ย
ข่าว ข่าวจริงทุกคน อันนี้พี่นี่พูดจริงเลยไม่ว่าเราจะใช้ครีมกระปุกละพันสองพันนะถ้าเราไม่ดูแลตัวเองควบคู่ไปด้วยมันก็ดำเหมือนเดิมแบบ
ก็จบ
ถ้าเราออกแดดปุ๊บเนี้ยคือทาแล้วขาวเนี่ยพอเราขับรถตั้งแต่ชุมพรมาถึงสุราษฎร์อย่างเงี้ยขับรถแบบไม่ใส่เสื้อแขนยาวถ้ามันก็ไม่ขาวนะคะเพราะว่า ตากแดดแล้วมันก็ไม่ขาวนะคะดูแลตัวเองนะคะถ้าอยากขาวอ่ะใช้ครีมกระปุกละพันสองพันมันก็ ไม่ขาวนะคะนอกจากเราจะดูแลตัวเอง
เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ควบคู่ไปด้วย
ฟังนะคะ
อ๋อ
ฟังนะคะ อันนี้พี่ลินสอนเปาใช่ไหม
จริง หนึ่งที่จำเป็นก็คือกันแดด
พี่พี่ บอยบอกอะไร
แล้วก็ขัดผิว
บอกว่าเป็นคนที่มีทุกอย่างเลยครีมซื้อมาตั้งไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วก็เวลาขับรถก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
เออ
เมื่อแบบเมื่อแบบว่า
ก่อนนอนนี่โบกไปเลยเป้าอยากขาวก่อนนอนนี่โบกไปเลย
เออพี่มินเคยบอกว่าให้โบกโบก
ได้เรานอนแอร์นี่โบกโบกเลย
แบบโบก ไม่ไม่หมายถึงโบกแบบนี้โบกโบกโบก
อ่ะอ่ะอ่ะเออเอา โบกแล้วเนี่ย
โบกอะไม่ขาว ครีมมันมีขีดจำกัดของมัน
กันแดดเอ็มที ซื้อแต่ซื้อคู่กับโดสม่วงไปก็ได้นะคะแล้วตัวเองไปใช้กันแดดที่ตัวเองใช้อยู่
ไม่ใช่ดูขาพี่แป้งเลยเลยค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห ไข่ยาลดน้ำหนักนี่อุ้ย
เฮ้ย
จะขายยาลดน้ำหนัก
เออเป็นแม่ค้า และจะได้รับรู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน